สวัสดีครับ คนจะแคมป์คลิปนี้นะผมจะมารีวิวเจ้าเต็นท์ Coleman ตัวนี้ครับนะ Coleman ตามนี้เลย โอ้ย ไม่ใช่ ฝั่งนี้สิ Coleman ตัวนี้ครับนะนี่เลย เต็นท์นอนคนเดียวที่กางไวมากของ Coleman นะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่มารูดซิปเปิดกันเลยเออมาดู นี่เต็นท์เป็นสีนี้นะครับนะก็อาจจะคล้ายๆกับสีของใครสัก <laughs> สีของนั่นแหละนะครับนะ แต่ก็สีสวยนะ ผมว่าสีสวยดี มาดูว่ามีอะไรก็เต็นท์รัดมาอย่างดีนะครับ มีอะไรเนี่ยคู่มือมาให้ประมาณนี้นะ นี่มีคู่มืออย่างนี้นะ อันนี้มานะครับแล้วอะไรอีกอะมีอันนี้มาให้ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ นี่ ใครที่อ่านออก อ่านแล้วแปลมาให้ผมหน่อย ส่งมาหน่อย อยากรู้ว่ามันอ่านว่าอะไรบ้าง เป็นการ์ตูนนะครับ น่าสนใจดี แล้วก็มีอะไรอีกอะนี้ นี่นี่ขยับเต็นท์มาหน่อย นี้จะเป็นถุงใส่พวกสมอนะมาดูซิมีอะไรบ้างที่ให้มา สมอตัวนี้มีสมอใหญ่ที่เป็นพลาสติกนะตัวนี้นะหนึ่งสองสามสี่อันนะครับ ตัวสมอตัวเล็กอีกเยอะเลยเนี่ย ตัวนี้นะสมอนี่แล้วก็เชือก จะมีเชือกอยู่สองสีนะ ลองดูดีๆนะครับ เชือกลักษณะของสีเชือกลายของเชือกจะไม่เหมือนกันนะครับ เป็นลายขาวดำเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อ่าแล้วก็เป็นลายขาวกับสีออกส้มออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เหมือนสีเต็นท์เลย แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เสาโครงโครงของ flysheet นะครับ ถ้าเรากาง flysheet นะมันจะมีเสาโครงตัวนี้ให้สองเสาสองเส้นนะครับสองเส้นใช่ไหมสองเส้นดิที่ดูรีวิวมาคือสองนะครับโอเคนี่ครับสองเส้นแบบนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับนะอยากรู้ว่ามันกางยังไงมันไวยังไงอ่ะติดตามดูต่อไปนะครับ มาเดี๋ยวมาดูวิธีการกางเต็นท์และเก็บเต็นท์กันนะครับนะอันนี้ผมกางไว้แล้ว ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับแต่ยังไม่ไม่มีไอตัว flysheet คุมนะครับนะ flysheet ยัง ยังไม่คุมเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนจะให้ดูลักษณะเวลาเรากางออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหน คล้ายๆกับเต็นท์โครงทั่วไปนะครับที่เราขึ้นโครงเองแต่เต็นท์ตัวนี้ของ Coleman ตัวนี้ครับนะมันจะ ดึงขึ้นนะครับมันจะมีโครงและดึงข้างบนเนี่ยครับ เพียงไม่กี่วินาทีก็จะได้นอนในเต็นท์แล้ว เวลาที่เราแกะเอาเต็นท์ออกมานะครับมันจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มันจะมีไอตัว flysheet คุมอยู่ พอเราออกไปแล้วนะครับมันจะเหลือตัวโครงเต็นท์ตัวเต็นท์ตัวนี้นะครับออกมาแบบนี้ นะวิธีการกางก็ปล่อยลงไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับแล้วก็ มันจะมีขาด้านข้างตรงนี้ครับ ออกไป นะครับ ค่อยๆนะครับมันจะมีข้อพับมันอยู่แต่ก็ต้องระวังดีๆนะครับกางง่ายแต่ก็พยายามระวังนะ เป็นห่วงไอ้เรื่องตรงข้อพับตรงนี้แหละ ครับ อ่ะได้แบบนี้แล้ว อันนี้ผมไม่ได้กางรีบกางนะกางช้าๆละ นะครับดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับอย่างนี้นะกางมาแล้วดึงขึ้นปึ๊บแล้วก็ ดันตัวนี้ขึ้นมาครับ เนี่ยให้เข้าร่องเนี่ยครับ ปักเสร็จแล้ว เต็นท์ พร้อมแล้วครับพร้อมนอนละแบบนี้ก็นอนได้แล้วนะถ้าอยู่มีไฟชีทคุมข้างบน แล้วก็ อยู่ในที่ร่ม อยู่ในอาคาร ก็ได้แล้วแบบนี้
มาดูขนาดของมันกันบ้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร ความยาวในแนวนอนนะครับ ในช่วงของการนอนอยู่ที่เมตรเก้าสิบ ส่วน จากพื้นถึงหลังคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร
มาเรามาดูข้างภายในเต็นท์กันดีกว่านะครับ นะเต็นท์ Coleman นี้มันจะมีมุ้ง นอกกับไอ้ ผ้าใบด้านในนะครับไอ้ไว้กันแดด ไอ้กันแสงเข้าเดี๋ยวผมเปิดก่อน อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Coleman ที่ตัวมือไอ้ที่ซิปนะครับเนี่ยที่ตรงนี้ นี่เป็นมุ้งตะข่ายสีดำนะครับข้างในก็จะมี ตัวนี้ตัวเต็นท์อยู่นะครับเอาไว้กันแสงเข้านะครับเวลานอนจะได้ไม่สว่างเกิน นะครับอันนี้คือภายในนะภายในก็ดูกว้างอยู่นะครับ นี่ ตรงนี้มีที่ใส่ของนะแต่อันนี้ผมไม่ได้กางตึงนะยังไม่ได้กางตึง ประมาณนี้ครับอืม ก็ นี้ข้างบน มีหูห้อยของ นะครับอ่า แล้วก็มีซิปเปิด ตรงนี้ด้วย นะครับเปิดข้างบนเปิดข้างเดียวนะครับนะเปิดเอาอากาศเข้านี่ไง นี้ถ้าเราปิดไอตัวกันแดดตรงนี้นะครับข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ แบบนี้ โอเคนะ เดี๋ยวจะมากางไฟชีตให้ดู เวลาจะกางไฟชีตนะครับเนี่ยเราจะต้องมีตัวโครงเหล็กนี้ก่อน นะตัวโครงหลังคานะครับ มันจะมีสองเส้น ตอนนี้ให้เอาออกมาจัดการศูนย์กลางไว้ก่อนเลย นะครับ ต่อไว้ก่อนให้เรียบร้อย แบบนี้ง่ายๆครับ สองเส้น แบบนี้เลย นะทีนี้นะครับ เอาตัวไฟชีตออกมาผมจะเอาคลุมไว้บนหลังคามันก่อน คลุมไว้อย่างนี้ เอาหงายเอาด้านในมันขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ตัว โครง เหล็กโครงเมื่อกี้ตัวนี้ ใส่ทีละข้างเลยนะครับนี่มี มันจะมีตรงนี้อยู่ ตีนตุ๊กแกตัวนี้แกะก่อนแล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ปิด อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน ใส่ไปวะ แล้ว ประมาณนี้ครับใส่เข้าไปนี่ ล็อก นะตัวนี้มันจะมีตีนตุ๊กแกอีก ไว้ใส่ที่โครง แต่ตรงนี้ใส่สองฝั่งนี่ก่อน ไว้
เราลองฝนไหมอาจารย์
ยังยังยัง
เอาเรา test เต็นท์ใหม่เรากันฝนได้เปล่า
<laughs> ใจเย็น อืม ดีเสร็จแล้วพอได้แบบนี้ใส่โครงเรียบร้อยแล้วก็คว่ำอีกทีหนึ่งคว่ำลงไปเลยคว่ำไงวะนะ ประมาณนี้ครับนะ เอาเสามันขวางอย่างนี้แหละ เนี่ย แต่ดูว่าอันไหนมันด้านหน้าด้านหลังดูเอานะ
รอรอดูเลยนะ
เออ
รอเลย
มา ประมาณประมาณโดยประมาณอย่างนี้ ครับ
ตามราคามันแพงการออกแบบ สองเจ็ดห้าก็น่าจะดีกว่าสองเจ็ดศูนย์แล้วพี่ดู
ออกแบบสวยงามนะครับมีสกรีนโลโก้ Coleman ด้านข้างนี้
ดูสเปคอะ
ดูเต็นท์ตัวนี้นะครับมันก็ต่างจากเต็นท์ที่ผมเคยใช้ทั่วไปมันไม่มีไอ้เชือกข้างบนที่เอาไว้รัด ตัวโครงเต็นท์นะแต่มันจะมีตัวนี้มาแทน ไอ้นี่อ่าอย่างนี้ครับที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแก อันนี้นะครับนะเราก็ล็อกไปตามโครงเต็นท์นี้เลย ประมาณนี้ครับเนี่ย ติดไป นี่ก็ลงมาล็อกติดไปเรื่อยๆครับ เพื่อ ความแน่นหนา นะครับใส่ไปมีทุกโครงเลยนะครับใส่เข้าไปให้หมดนั่นแหละประมาณนี้นะลอง นะครับ ประมาณนี้ ถ้าใส่ตีนตุ๊กแกหมดแล้วก็ตรงนี้นะครับเนาะหรือว่าจะใส่ตีนตุ๊กแกทีหลังก็ได้ใส่ไอตัว เชือกตัวนี้ก่อนไอขอ ดึงโครงเต็นท์ก่อน ดึงไฟชีตนะครับสี่มุมนะสี่มุมเลยนี่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่ตีนตุ๊กแกก็ได้ อันนี้ผมทำมือเดียวเนี่ยถือกล้องหนึ่งมือ ก็ไม่ยาก มา มา ต่อไปนะครับนะมาดูวิธีเก็บกัน ก็ พับไฟชีตไปแล้ววิธีเก็บก็ตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มตัวนี้อยู่กดปุ่มนี้ครับแล้วกดลง ก็หลุดละแล้วก็ปล่อยลงไปเลยแบบนี้ อ่ะ ลงมาในลักษณะนี้ครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็เอาพับไปก่อนก็ได้ครับ ส่วนขาพวกนี้ขาโครงตัวนี้นะผมใช้มือเดียวนะครับแต่เราต้องดึงมันออกหน่อยอย่างเงี้ยครับดูตรงข้อตรงนี้ดีๆเนี่ยครับนะต้องดึงมันออกหน่อย ดึงออกมาแล้วค่อยงอขึ้นนะถ้าไม่ดึงออกมามันอยู่เงี้ยจะดึงไม่ได้จะพับไม่ได้อะตรงนี้ ดึงออกมาก่อนเป็นแบบนี้แล้วก็พับ นะครับ นี่แบบนี้นะทำเหมือนกันหมดเลยครับ ทำเหมือนกันหมดเลยนี่ดึงออกแล้วก็พับ เข้ามา นี่ประมาณเนี้ยครับ ทำให้หมดเลยสี่ขาป่ะเรียบร้อยแล้วก็มัดเชือกล็อกมันไว้ โอเคเราใส่กระเป๋าปิดซิปได้เลยครับเนี่ย ปิดซิปไป ง่ายๆแค่นี้
กลับแล้วเหรอ ค่อยๆไปเด้อเดินทางปลอดภัย